วันเสาร์นะคะ แต่ก็เข้าออฟฟิศค่ะ มีใครนะคะได้กลิ่นโซโล่เหมือนแอดบ้าง รู้สึกหอมกลิ่นโซโล่ของลิซ่าจังเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ขนาดนะคะว่ายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะทำไมถึงได้รู้สึกฟินล่วงหน้าขนาดนี้นะเนี่ย ล่าสุดค่ะวันนี้ค่ะมีผู้พบเห็นนะคะลิซ่าค่ะเดินเข้าตึก YG อีกแล้วนะคะ หลังจากที่หนก่อนค่ะ เธอใส่ชุดวอร์มสีแดงนะคะ เดินเข้าตึกไปแบบเท่ๆนะในมาดของลูกสาวมาเฟียไปนะคะ วันนี้ค่ะเอาอีกแล้วนะคะ เดินเข้าตึกแบบเดี่ยวๆอีกแล้วค่ะ โดยที่ยังไม่ได้เห็น member คนอื่นๆเลยนะคะ แล้วแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้คิดได้ยังไงนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยโซโล่ลิซ่ากำลังจะมาแล้วใช่ไหม เพราะว่าหนก่อนค่ะตอนที่โรเซ่จะออกโซโล่นะคะ ก็เรียกว่าเธอก็เดินเข้าตึก YG แบบทีๆแบบนี้เลยนะ คราวนี้ค่ะแอดก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะ ไหนจะตารางนะคะที่หลุดค่ะว่าจะปล่อยโซโล่ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้อีกนะคะ ไหนจะพ่อ Dj snake นะคะที่มาขิงกันนะบอกว่า we have something นะคะ ตอนที่มีคนไปถามค่ะว่านี่จริงๆเหรอว่าคุณจะได้collab กับลิซ่าอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาพูดแล้วนะประมาณว่าเอ้ยมีบางอย่างนะกำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมาแล้วแน่ๆนะ งานนี้คงจะไม่ได้โม้แล้วเรามั้ง ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพล่าสุดค่ะที่มีผู้พบเห็นนะคะลิซ่าค่ะเดินเข้าตึก YG นะคะ ด้วยลุคนี้ค่ะใส่เสื้อวอร์มอีกแล้วนะคะอ่ะคุณล่ะคะคิดว่ายังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ และนี่ก็เป็นอัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ ที่มีคนมาปล่อยภาพนะคะ เห็นลิซ่าที่หน้าตึก YG ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า